สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 9 ธันวาคม พระธรรมดาเนียลบทที่ 11 12 จบพระธรรมดาเนียล11 มีคำพยากรณ์และความขัดแย้งระหว่างอาณาจักรกับอาณาจักร ซึ่งมีการต่อสู้กันระหว่างสองอาณาจักรและการแผ่ขยายของอธิปไตยของพระเจ้าท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมือง บทที่ 12 พูดถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับวาระสุดท้าย มี1วาระหลายวาระและครึ่งวาระการพิพากษาของพระเจ้าและการฟื้นคืนชีวิตการเป็นขึ้นจากตายของคนที่ถูกพิพากษาในชั้นสุดท้ายขอให้เรามีชื่อในหนังสือนั้นเพื่อเราจะได้รับการช่วยกู้น้องครับสิ่งที่เราต้องการจากพระเจ้าก็คือวางใจในพระเจ้าวางใจในอธิปไตยของพระองค์แน่นอนเราได้เห็นความเตือนของพระเจ้าถึงประวัติศาสตร์จะมีความวุ่นวายสิ่งอนาคตที่ไม่แน่นอนแต่สิ่งที่มั่นคงที่สุดนั่นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าวางใจในพระองค์นั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ